ภาพที่เห็นตอนนี้นะคะที่มีน้องนักเรียนชั้น มัธยมปีที่3นะคะรำนะในงานกฐินวัดพุคารัตนารามนะคะ สวยงามมากค่ะแล้วเป็นบรรยากาศอยู่ในศาลาอเนกประสงค์นะคะของวัดพุคารัตนารามที่ โยมเพนได้กล่าวข้างต้นนะคะว่าอาจารย์บัวนะมาอยู่ที่วัดพุคาได้2 ปีนะศาลาอเนกประสงค์หลังนี้ที่บอกว่าใหญ่นะคะบางคนก็ยังนึกไม่ออกนะอันนี้เป็นบารมีของอาจารย์บัวนะที่สามารถสร้างได้แบบไม่ยากเย็นนะคะสำหรับศาลาหลังนี้นะภายในเวลา2 ปีนะคะน้องผู้หญิงนะก็กำลังรำนะคะประมาณว่ารำอวยพรอะไรประมาณนี้นะคะในงานกฐินวัดพุคารัตนารามนะคะนำบรรยากาศบางช่วงบางตอนมาให้ทุกท่านนะคะได้รับชมนะเพราะบอกอย่างที่บอกนะว่าเสียดายคลิปมากนะโยมเพนเก็บภาพไว้เยอะมากเลยทีเดียวนะคะนำภาพมาให้ทุกท่านนะคะได้รับชมนะคะหลังจากเสร็จงานกฐินไปแล้วอย่างที่บอกนะคลิปก็จะทำย้อนหลังแบบนี้นะค่อยๆปล่อยไปเรื่อยๆนะคะสาธุสาธุสาธุค่ะ